พระอริยสงฆ์รูปที่สิบสองหลวงปู่กงมาจิระปุญโญ วัดดอยธรรมเจดีย์ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร พระเดชพระคุณหลวงปู่กงมาจิระปุญโญพระอริยเจ้าแห่งวัดดอยธรรมเจดีย์ ท่านเป็นพระที่เรียบง่ายมีอุบายละเอียดเทศนาธรรมใช้ภาษาง่ายๆแต่กินใจความลึกซึ้งชอบธุดงค์ไปตามป่าตามเขาภาคต่างๆสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ชื่นสุจิตโตกล่าวชมท่านว่า เทศนาเจ๋งยิ่งกว่าเปรียญธรรมเก้าประโยคเสียอีกท่านได้นำสมเด็จพระสังฆราชเจ้าออกเที่ยวธุดงค์ตามป่าตามเขาทางภาคตะวันออก ถึงขนาดที่พระองค์ออกปากชมอีกว่าการธุดงค์ของพระปฏิบัติกรรมฐานนี้ ได้ประโยชน์เหลือหลายอย่างนี้พระต้องธุดงค์กันให้มากๆศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรือง เกิดเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ณ บ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนสุดท้องของนายบูและนางนวลวงเครือสอน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกายได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ วัดบุรพารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระปัญญาพิสารเถร หนูทิตปัญโยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เพ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านได้จำพรรษาร่วมกับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าช้าบ้านโคกอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา ท่านได้จำพรรษาที่วัดดอยธรรมเจดีย์บ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพานในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิริอายุรวม หกสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วัน สามสิบห้า พรรษา